สวัสดีค่ะ ชื่ออาริยา กฤษวงษ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อกระแตค่ะ อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินฟุตบอลลีกหญิงค่ะ ตำแหน่งเป่าค่ะ ตอนที่เล่นกีฬาฟุตซอลนะคะ เคยเข้าร่วมการเก็บตัวทีมชาติชุดใหญ่อยู่สองครั้ง แต่เพิ่งมาติดตอนครั้งที่สอง ตอนปีซีเกมที่มาเลเซีย แล้วก็เอเชียนอินดอร์เกมที่เติร์กเมนิสถานค่ะ ได้แชมป์ทั้งสองรายการ ตอนนั้นเล่นเป็นผู้รักษาประตูค่ะ สาเหตุที่ชอบฟุตซอลนะคะ ก็เล่นมาตั้งแต่เด็กค่ะ ก็มีเพื่อนแล้วก็พี่แถวบ้านเป็นเพื่อนผู้ชายค่ะ ก็คือเหมือนไม่มีอะไรเล่นก็จะเกาะกลุ่มอยู่กับพวกผู้ชาย เขาก็จะชวนไปเล่นตอนเย็นๆหลังเลิกเรียน ก็ว่างๆก็ชวนไปเตะบอลลงสนาม จนอาจารย์ที่โรงเรียนนะคะเขาเห็นแววก็เลยชวนเข้ามาเล่นให้ทีมโรงเรียน เริ่มต้นจากที่แข่งรายการซีเกมกับเอเชียนอินดอร์ที่เติร์กจบก็นายกได้ให้โอกาสเข้ามาทำงานที่สมาคมค่ะ แล้วก็ได้เข้ามาทำงานอยู่ฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสิน ตอนนั้นมีพี่อ้อพันนิพาคำนึงค่ะ เป็นผู้ตัดสินหญิงของไทยคนแรกที่ได้ไปเป่าฟุตบอลโลก ซึ่งทำหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่าย ก็เลยชักชวนให้เข้ามาเป็นผู้ตัดสิน แล้วก็พูดคุยกันถึงความมั่นคงของอาชีพอะค่ะ ก็ทำให้เราได้ตัดสินใจเลือกที่จะมาเป็นผู้ตัดสิน ตอนที่ลงทำหน้าที่ผู้ตัดสินครั้งแรกก็ตอนกีฬาเยาวชนค่ะ ที่เป็นแบบเป็นทัวร์นาเมนต์เลยนะคะ ที่บุรีรัมย์ ตอนนั้นยังไม่ยังไม่ได้เป็นเป่าค่ะ ตอนนั้นยังเป็นผู้ช่วยอยู่ ก็คือทำหน้าที่เป็นไลน์แมน เป็นผู้ผู้ช่วยอยู่ข้างสนามคอยยกธง เราต้องคอยศึกษาเกมก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ศึกษาเกมเราก็ไม่สามารถที่จะลงเป่าได้ เคยค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติของนักกีฬา เพราะว่านักกีฬาบางคนเขาไม่เข้าใจ บางทีเราอยู่ในสนาม เราจะมีแค่เสี้ยววินาทีในการตัดสิน แต่คนอยู่ข้างนอก เขาจะมีการแบบมุมมองที่กว้างกว่าเรา ยิ่งคนที่ดูผ่านจอ เขายิ่งมีรีเพลย์ของเกมให้ดูย้อนหลัง ก็มี มีแต่ไม่มากอะค่ะ กับการที่จะโดนต่อว่า เพราะส่วนมากผู้หญิงเขาไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็จะแบบจะเจอรุ่นเก่าๆนิดนึงที่แบบว่าเขาออกสนามเยอะ เขาก็จะแบบ ทำไมไม่เป่าฟาวล์ยังไม่โดนบอลเลยแฮนด์บอลได้ยังไง ยังไม่ได้ดึงเลย เขาก็จะมีแบบคำพวกนี้ที่หลุดออกมาบ่อยๆ ซึ่งเจอก็เจอกันในทุกๆคนนะคะ ที่ทำหน้าที่ ตอนนี้เป็นผู้ตัดสิน Academy ของ เอ เอฟ ซี ค่ะ ก็เหมือนเป็นตัวแทนของผู้ตัดสิน ของไทยอะค่ะ ไปเก็บตัวเพื่อ เรียนรู้แล้วก็พัฒนาให้ได้ขึ้นในระดับที่สูงขึ้นนะคะ ก็ ตอนนี้เป็นปีแรกที่เข้าไปอยู่ในนั้น และเป็นรุ่นที่สาม แล้วก็ก็คือพยายามที่จะสอบขึ้นฟีฟ่าในทุกๆปี เขาจะมีการสอบในไทยอะค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ง่ายที่เราจะสอบขึ้น เพราะว่าการสอบฟีฟ่าเราต้องได้กติกา ต้องได้ภาษา ต้องมีคะแนนในการทำหน้าที่ ความฟิตของร่างกายก็ต้องแข็งแรง เราต้องผ่านด่านพวกนี้ไปให้ได้อะค่ะ แล้วก็ต้องไปผ่านการคัดเลือกของคณะกรรมการอีก ก็คิดว่าไม่น่าจะเกิน สามถึงสี่ ปีค่ะ ที่จะขึ้นไปอยู่ในฟีฟ่า ตอนนี้ทำหน้าที่อยู่ใน ฟุตบอลลีกหญิง ก็จะมีอยู่สองดิวิชั่นค่ะ ก็คือ คณะฝ่ายจัดเขาจะให้ทำทั้งสองดิวิชั่นเลย ก็จะสลับปรับเปลี่ยนกันไป ก็จะมีแข่งเริ่มวันที่ สามสิบเอ็ด นี้ วันที่หนึ่ง เดือนตุลา ช่วงสิ้นเดือนนี้ค่ะ ก็แข่งที่สนามมหาวิทยาลัยกรุงเทพธน ก็สามารถเข้าไปดูได้ทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ จนถึง วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์จบการแข่งขันค่ะ